Honda City นะคะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบตัว เอส วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ ไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆ แบบนี้เลยนะคะ จะมีปุ่ม keyless ให้เราด้วยนะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มีให้ สอง จุดแบบนี้ค่ะ พร้อมกล้องถอยหลังให้แบบนี้นะคะ ด้านท้ายนะคะสามารถพับได้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะคันนี้ขนาดของเครื่องนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ จะให้เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ ให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะวันนี้ สวัสดีค่ะ พบกับน้องนิด TK Good Car นะคะ วันนี้นะคะอยู่ในช่วงของเซลล์ช่วยขายรถนะคะ วันนี้นะคะน้องนิดมีรถสวยๆ ไมล์น้อยๆกริบกริบมาให้ชมกันนะคะ ก็คือเจ้าคันนี้เลยนะคะ Honda City นะคะ เครื่อง หนึ่งพัน เทอร์โบตัว เอส วี ปี สองพันยี่สิบสอง คันนี้นะคะ น้องนิดต้องบอกเลยนะคะว่าแรงประหยัด เดี๋ยวนิดพาชมภายนอกแล้วก็ภายในตัวรถกันค่ะ ไปชมกันได้เลยค่ะ ด้านหน้านะคะก็จะเป็นไฟหน้าแบบโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกสวยๆแบบนี้เลยนะคะ กระจังหน้านะคะก็จะดูสปอร์ตนะคะ กระจังหน้าแล้วก็พร้อมโลโก้ Honda แบบนี้นะคะ ชุดแต่ง อาร์ เอส แบบนี้นะคะ ในส่วนของแม็กนะคะ ลูกค้าเปลี่ยนแม็กมาให้แล้วนะคะ คันนี้ขนาดยางจะอยู่ที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าสิบห้า อาร์ สิบห้า นะคะ คันนี้ตรงกระจกมองข้างนะคะ กระจกมองข้างก็จะเป็นสองสีแบบนี้ เป็นสีเทาแล้วก็สีดำนะคะ แล้วก็มีไฟเลี้ยวตรงกระจกให้ด้วยนะคะ เพิ่มความปลอดภัยนะคะ คันนี้ติดกันสาดมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ทั้งสี่บานแล้วก็ตรงมือจับนะคะ ก็จะเป็นโครเมียมแบบนี้นะคะ ดูตัดกับสีรถมากๆเลยนะคะ ก็จะมีปุ่ม keyless ให้เราด้วยนะคะด้านท้ายนะคะ ไฟท้ายนะคะ ดูโฉบเฉี่ยวสวยงามมากๆเลยค่ะ พร้อมโลโก้ City สวยๆแบบนี้นะคะ เซ็นเซอร์นะคะ มีให้สองจุดแบบนี้ค่ะ พร้อมกล้องถอยหลังให้แบบนี้นะคะ ติดกันฝ้ามาให้เรียบร้อย พร้อมไฟเบรกดวงที่สามนะคะ เสาอากาศก็จะเป็นแบบ ครีบฉลามแบบนี้นะคะ ดูสวยงามสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะคะ ท่อนะคะลูกค้าใส่ท่อซิ่งมาให้นะคะคันนี้ เดี๋ยวนิดเปิดให้ดูด้านท้ายนะคะ ต้องบอกเลยค่ะว่าคันนี้สวยกริบมากๆเหมือนได้ป้ายแดงเลยนะคะ ด้านท้ายนะคะรอยไม่มีเลยแม้แต่นิดหนึ่งเม็ดองเม็ดอาร์คมีครบหมดทุกจุดเลยนะคะ เป็นฝาเดิมไม่เคยแกะเลยนะคะคันนี้สวยมากๆค่ะ เป็นสีเดียวกันภายนอกกับภายในตัวรถสีเดียวกันนะคะ สวยมากๆเลยค่ะ รถคันนี้เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์แม่ลงแม่แรงมีครบหมดเลยนะคะ คันนี้ลูกค้าเก่าดูแลรถดีมากๆเลยนะคะ แล้วก็ด้านท้ายนะคะ สามารถพับได้นะคะ กว้างมากๆเลยนะคะ คันนี้ กว้างมากค่ะ สามารถใส่ที่นงที่นอนได้สบายเลยค่ะ น้องๆนอนได้นั่งได้ข้างหลังนะคะ แล้วก็ใส่ของได้เยอะมากๆเลยค่ะ กว้างสุดๆเลย เดี๋ยวน้องนิดแกะขอบประตูให้ดูนะคะ รถคันนี้สวยมากๆเลยค่ะทุกคน ใครได้ไปน้องนิดถือว่าคุ้มมากๆเลยดูสี สีคือกริบมากๆเลยค่ะ สีเดิมจากโรงงานเลยนะคะ คันนี้ไม่เคยเก็บสีมานะคะ เม็ดองเม็ดอาร์คมีครบหมดทุกจุดสวยเรียงตัวกันสวยมากๆเลยนะคะ น้องนิดรับประกันนะคะว่ารถของนิดสวยมากๆสวยกริบรับประกันล้านเปอร์เซ็นต์ว่าไม่มีชนหนักไม่มีน้ำท่วมมานะคะ ประตูหน้าก็เช่นกันนะคะ นี่ สวยมากเลยค่ะพี่ๆคันนี้คือคือคือสวยสวยมากๆ ดูสีได้ค่ะพี่ๆขนาดของเครื่องนะคะจะอยู่ที่ หนึ่งพัน เทอร์โบนะคะ จะให้เอ่อหนึ่งร้อยยี่สิบสอง แรงม้านะคะ คันนี้อัตราการสิ้นเปลืองก็จะอยู่ที่ ยี่สิบสอง โลลิตรเลยนะคะ ถือว่าประหยัดสุดๆ แรงประหยัดมากๆเลยนะคะ คันนี้น้องนิดใครได้ไปถือว่าคุ้มมากๆค่ะ ดูได้เลยค่ะ ฝากระโปรงเดิมน็อตไม่มีขยับเลยนะคะ คันนี้แล้วสีเป็นสีเดิมนะคะ สวยมากๆเลยนะคะ แผ่น กันความร้อนนะคะ ยังใหม่กริบอยู่เลยค่ะ สภาพคือใหม่มากๆเลยค่ะคันนี้ แบตเตอรี่ใหม่นะคะ ห้องเครื่องสะอาดสะอ้านนะคะ ดูแลรถอย่างดีเลยนะคะคันนี้ เม็ดองเม็ดอาร์ตจากศูนย์นะคะ สีแต้มมาจากศูนย์นะคะ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะคันนี้ ภายในนะคะก็จะคุมโทนด้วยสีดำเบาะหนังสีดำแบบนี้นะคะ ดูแลง่ายนะคะ ไม่เปื้อะไม่เปื้อน แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นช่องวางเอกสารต่างๆนะคะ จอก็จะเป็นจอแบบจอทัชสกรีนนะคะ แอร์ออโต้แบบนี้นะคะ เกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้แบบ ซี วี ที นะคะ เบรกมือแบบนี้เลยค่ะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัย multifunction นะคะ กดรับสายวางสายได้นะคะ แล้วก็ที่สำคัญเลขไมล์คันนี้นะคะ อยู่ที่ สามหมื่น กิโลเท่านั้นเองนะคะ จะเป็นเอ่อปุ่ม push start นะคะ แล้วก็ตรงกระจกมองข้างนะคะ ก็จะพับเก็บไฟฟ้านะคะคันนี้เดี๋ยวไปนั่งดูด้านท้ายกันค่ะ ด้านท้ายนะคะ นั่งสบายนะคะ เบาะหนา เหมือนไม่ไม่เคยมีใครมานั่งข้างข้างข้างหลังเลยนะคะ รู้สึกว่าแบบไม่เยินเลยค่ะ เบาะหนานิ่มมากเลยนะคะคันนี้แล้วก็แบบว่างมากๆเลยนะคะ มีแบบพื้นที่ให้แบบ เหยียดขาได้เยอะมากๆเลยนะคะ แล้วก็แบบด้านบนก็แบบเหลือๆนะคะ สามารถนั่งได้ประมาณสามคนนะคะ แล้วก็ พับได้ด้วยนะคะ เบาะหลังหลังคาก็สะอาดมากเลยนะคะคันนี้เดี๋ยวไปชมราคากันค่ะ ใครที่ชมรีวิวกับน้องนิดไปนะคะน้องนิดให้ราคาพิเศษไปเลยนะคะ วันนี้ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ ผ่อนเพียง เจ็ดพัน บาทต่อเดือนนะคะ สามารถผ่อนระยะยาวได้ถึง เจ็ด ปีนะคะ ราคาป้ายแดงนะคะ คันนี้จะอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่านะคะ ถือว่าประหยัดงบไปอีก สองแสน กว่าบาทเลยนะคะ คันนี้ เอ่อลูกค้าที่อยู่ต่างจังหวัดนะคะน้องนิดมีไฟแนนซ์บริการวิ่งเซ็นถึงหน้าบ้านเลยนะคะทำเรื่องผ่านไม่สะดวกมารับน้องนิดมีส่งให้ถึงที่นะคะ รับรองปลอดภัยแน่นอนนะคะ วันนี้นะคะน้องนิดฝากกดไลค์กดแชร์เพจเต้น TK GOOD CAR ให้เราด้วยนะคะ ขอลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ